สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกรุ่นประหยัด3หัวเตามีข้อต่อ แยกเตาตรงกลางด้วยนะครับตัวนี้น่าใช้นะครับถ้าเวลาเราจะขนย้ายต่างๆหมายความว่าเราจะ ย้าย เพื่อว่า ยกขึ้นยกลงนะครับ เราไปคนเดียวเราสามารถยกได้เลยนะครับเพราะว่าเราสามารถแยกเตาออกได้เลยนะครับก็ชมคลิปรายละเอียดเตาได้เลยนะครับเราใช้เตาเกรด A ทั้งนั้นเลยนะครับรายละเอียดก็อยู่ในคลิปลูกค้า ซื้อไปแล้วมีปัญหาก็โทรเข้ามาหาผมโดยตรงตามเบอร์นี้นะครับหรือคุยทางไลน์ทาง Facebook ก็คุยได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะได้แก้ไขปัญหากันได้โดยทันทีไม่ต้องรอนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับอันนี้เป็นรุ่นประหยัด3หัวเตานะครับแต่มีข้อต่อแยกเตาเป็นทองเหลืองนะครับ3ชุดโดยขอแยกเวลาเราจะขนย้ายเขาก็จะสามารถถอด ทีละหัวออกได้นะครับก็เลยยกสบายนะครับ คือเราจะมีข้อต่อตัวนี้นะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเตาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดพ่วงไปแล้วเกะกะนะครับเวลาคนยกลำบากเนี่ยก็แนะนำนะครับซื้อตัวนี้เข้าไปใส่ได้สั่งซื้อที่ร้านได้นะครับอันนี้ลูกค้าเขาก็แยกนะครับเวลาเขาจะขนย้ายเขาจะแยกทีละตัวทีละตัวนะไปคนเดียวก็สามารถ ขนย้ายได้นะครับถ้าเกิดว่ามันต่อพ่วงถาวรเนี่ยเวลาเราจะขนย้ายเนี่ยมันลำบากนะครับ เพราะน้ำหนักมันเยอะอยู่นะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัด ยะลานะครับแต่เดี๋ยวเราจะทดสอบเตาแล้วก็พร้อมก็ทำคลิปนี้นะครับก็จะส่งให้คุณลูกค้าเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอันนี้เตาก็เราจะประกอบไปด้วยนะครับหัวปรับและสายนะครับ ครับก็จะมีหัวปรับและสายตัวนี้ให้ด้วยนะครับ แต่นี้เราทดสอบเราก็เอาสาย แก๊สที่ร้านก็มีฝาปิดอลูมิเนียมนะครับ แล้วคุณลูกค้าก็ขอเป็นเบ้าอลูมิเนียมอีกเช่นกันเพราะเบ้าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะน้ำหนักเบาสำหรับคุณผู้หญิงก็ สามารถ ใช้ได้ใช้ง่ายนะครับแล้วก็เบ้าของเขาเนี่ยจะกว้างแล้วก็ตื้นจะกินแป้งน้อยนะครับแล้วนี่ก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะแล้วก็เตานะครับส่วนเตาขนมครกตัวนี้นะถ้าคุณลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้เพียงแต่เอาเบ้ามาใส่ตรงนี้หรือจะเป็นขนมไข่นะฮะก็ใช้เตาตัวนี้ได้เช่นเดียวกันเพียงแค่เขาเปลี่ยนเบ้าก็ใช้ได้เลยนะครับก็คือเตาตัวเดียวนี่แหละครับสามารถทำได้หลากหลายนะครับ จะทำเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์หรือจะทำเป็นเตาขนมไข่ก็ได้นะครับไว้ค้าขายกันเกิดค้าขายขนมครกแล้วอยากจะมีสินค้าเสริม เพิ่มเติมนะครับก็ใช้ตัวนี้เตาเราใช้เตาวาล์วโยกนะครับ ทีนี้เรามาคุยถึงประโยชน์ของวาล์วโยกนะครับซึ่งวาล์วโยกเนี่ยมันจะต่างกับวาล์วหมุนนะครับ นี่ครับวาล์วหมุน วาล์วหมุนอย่างนี้นะครับ วาล์วหมุนอย่างนี้เวลาเราปิด คุณลูกค้าจะไม่รู้ว่าปิดหรือเปิดใช่ไหมครับบางทีเนี่ยมันเปิดอยู่ฐานะมันเปิดอยู่แก๊สก็อยู่ในนี้เต็มแล้วพอเปิดถังแก๊สมาปุ๊บแก๊สก็รอในนี้แล้วนะครับเบ้าก็ติดปิดหมดแล้วมองไม่เห็นนะครับเราก็ไม่รู้นึกว่าปิด พอเราเปิดเอาปืนยิงแก๊สเข้าไปแก๊สสะสมในนี้มันก็กระเด็น เตาไฟมันก็ระเบิดใส่หน้าบางทีแขนก็แขนไหม้ผมไหม้กันไปนะครับเราก็ใช้วาล์วโยกอย่างนี้นะครับนี่ปิดครับจะได้รู้ว่าตรงนี้ปิดนะครับเวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับสังเกตง่ายนะครับพอปุ๊บอ้าวนี่ปิดอยู่นี่หรือเราเปิดแก๊สมา เราอยู่ไกลๆฮะกลิ่นเราไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นเราก็มองอ้าวนี่เปิดนะเราก็ปิดก่อนนะ ปิดก่อนแล้วเปิดมาแล้วก็ค่อยเปิดทีละหัวทีละหัวนะครับนะมันก็จะ ปลอดภัยนะครับใช้แก๊สอย่างปลอดภัยนะครับทีนี้เรามาลองไฟกันนะครับไอตัวนี้นะครับรับรองแน่นครับขันและแน่นนะตัวนี้มีตัวปรับอากาศนะครับปรับอากาศ ปิดมากไม่ได้ครับ ไฟจะแดงอันนี้เดี๋ยวลองไฟแต่ละตัวเลยนะครับก็ลองก่อนส่งทุกครั้งนะครับร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยครับเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำคลิปให้ลูกค้าดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ครับซื้อร้านตลาดไทยแก๊สมั่นใจนะครับว่าเราจะได้สินค้าดีมีคุณภาพตรงความต้องการของคุณลูกค้านะครับนะ เปิดแก๊สแล้วนะครับ เปิดแก๊สแล้วนะครับ ในแก๊สสีเขียวดีนะครับ เปิดแต่อันนี้ครับถ้าแดงๆอย่างเงี้ยนะแดงๆอย่างเงี้ยเราก็มาปรับตรงนี้ครับเอาออกสักนิดนึงนะครับให้หายแดงนะครับอันนี้ถ้าแดงแดงเราก็ปรับสักนิดนึงเพราะสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวประหยัดแก๊สนะครับเป็นตัวประหยัดแก๊สดีนะครับแล้วก็ภาชนะก็ไม่ต้องมานั่งขัดนั่งถูกันนะครับ เพราะว่าพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยก็ต้องให้เป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะครับฟ้าอย่างนี้มันปรับอากาศได้นะครับไฟของเขานี่จะนิ่งนะครับสำหรับเตาที่ร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยไฟของผมนี่จะนิ่งนะครับจะนิ่งไม่เซไม่เฟนะครับจะนิ่งนะครับ จะนิ่งนะฮะ ปึ๊บ ได้แล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับ ถ้าแดงหน่อยก็ปรับนิดนึงครั้งเดียวได้นะครับก็แนะนำคุณลูกค้านะครับสำหรับคุณลูกค้า ที่จะจุดเตานะครับจุดเตา เพื่อไม่ให้ตกใจคุณลูกค้า แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยจุดตรงกลางก่อนแล้วค่อยวางแผ่นกระจายความร้อน แล้วค่อยมาปรับไฟเอาตรงนี้เอานะครับ ช่วงแรก ๆ มันอาจจะ กระตะกุกตะกักหน่อย หรือทำไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่พอทำไป ได้ความชำนาญแล้วก็จะใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะฮะ เบามือนะฮะอลูมิเนียม ของตาลูกศรนะครับ ใช้ดีใช้ดีครับ ใช้ดีนะครับ เบ้าอลูมิเนียมจะเบามือ นะแล้วอย่างหนึ่งมันไม่เป็นสนิมนะครับ มันไม่เป็นสนิมเบามือไม่เป็นสนิม นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ประกอบนี่นะครับ คุณลูกค้าชมคลิปแล้วนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเบ้าขนมครกสิงคโปร์สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ